ครับวันนี้ได้ขิงมาอยู่สองกิโลครึ่งนะครับเห็นไหมเอามาหั่นเป็นแว่นๆอย่างนี้นะครับหั่นเป็นแว่นๆจะเอาตากตากแห้งนะครับแล้วก็มาปั่นเป็นผงนะครับอัน ล้างน้ำให้เรียบร้อยนะครับล้างน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็หั่นนะครับหั่นเป็นแว่นๆนะธรรมดาเนี่ยนะครับ หั่นแล้วก็เอาไปตากนะครับอ่าก็ <laughs> มันไม่ไม่ยากอ่ะหั่นแล้วตากตากแห้งแล้วก็มาปั่นนะนี่คือขิงผงนะ ก็เอาไว้อ่าเอาไว้สำหรับนะครับ สำหรับคนที่มันมีความดันต่ำครับ ความดันต่ำ พวกต่ำความดันต่ำกว่าไอ้เก้าสิบหกสิบอ่ะ ก็ควรจะกินทุกวันทุกวันนะครับมันจะมี สูตรของมันก็คือขิงผงนะครับ แล้วก็ อ่า ดีปลีนะครับดีปลีแล้วก็พริกไทยดำนะครับและกานพลูนะครับ อ่าเห็นไหมเราก็เอามาปั่นปั่นปั่นรวมกันนะครับเห็นไหม แล้วท่านจะได้รักษาความดันไม่ให้มันต่ำเกินกว่านี้นะครับเห็นไหม อ่านอกจากนั้นท่านก็กินกระเทียมด้วยนะครับ อ่ากระเทียมสดอ่ะกระเทียมสดนี่มันจะไป ควบคุมการเต้นของหัวใจนะครับอ่าเพื่อให้ อ่าหัวใจมันเต้นปกตินะครับเมื่อหัวใจมันเต้นปกติมันก็ จะทำให้ความดันของเราดีด้วยนะไอ้ขิงนี่มันมัน เขาทำมาเป็นชงอะฮะเป็นอันเครื่องดื่มก็ได้แล้วก็อะไรก็ได้นะครับเห็นไหม หรือเราจะกินสดๆนี่เอาไปต้มเห็นไหม ก็ได้นะครับหรือจะทำเป็นแว่นอย่างนี้เราก็ไป ทำแบบอันชงก็ได้นะครับเป็นผงเห็นไหมก็ทำได้หลายอย่างนะครับเห็นไหม แต่ของผมนี่จะเอาวัตถุประสงค์ก็คือ อ่าเอาตากแห้งแล้วเอาใส่แคปซูลครับ อ่าใส่แคปซูลใหญ่ๆหน่อยก็กิน อ่าเช้าสามแคปซูลนะครับอ่าเย็นสามแคปซูลนะครับอ่าพร้อมกับ อ่ากินพร้อมกับ พริกไทยดำนะครับปั่นผงกับ ดีปลีแล้วก็อัน กับ กานพลูนะครับเห็นไหมอ่าก็ มันจะไปไอ้ไอ้รักษาความดันไม่ให้ต่ำไปกว่าไอ้เก้าสิบหกสิบแล้วก็ ท่านถ้าเป็นความดันต่ำก็ ก็ใช้ได้นะครับอ่าถ้าถ้ายังเป็นต่ำไปมากกว่านั้นก็ท่านก็ เอาใบมะยมครับใบมะยมเสริมนะครับมาต้มกินนะครับใบมะยมนะครับ ต้มกับใบกะเพรานะครับอ่ากะเพรากะเพราดำนะอ่า อ่ากะเพราแดง <laughs> โอเคนะ อ่า นี่นี่นี่เป็นการรักษาความดันต่ำนะครับอ่าท่านก็เอาไป อ่า กินสดก็ได้นะเห็นไหมแต่เวลาเราซื้อมามากๆเนี่ยมัน <laughs> เก็บไม่ได้ครับมันเก็บ เราก็ใช้วิธีตากแห้งนะครับเราก็ค่อยทอยทยอยทยอยมาใส่แคปซูลกินเป็นผงนะครับเห็นไหม ครับอ่าวันนี้จะทำไอ้ อ่าขิงขิงผงนะฮะเราเอาไปตากประมาณ สี่แดดหรือห้าแดดนะครับจนกว่ามัน มันแห้งอะครับแห้งแล้วมันจะหัก อ่าจะหักบีอย่างนี้นะฮะบีบีดังแปะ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 เนี่ยแห้งแล้วนะอันนั้นเอามาปั่นได้แล้วก็เห็นไหม ครับอ่าเวลาปั่นก็จะปั่นให้ปั่นให้ดูนะครับอีกสี่ห้าวันนะครับ